สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมโดย Hongdangsurin มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดหงแดงมองว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่แฟนๆพลาดไม่ได้ ทั้งสี่คู่ในวันนี้เบียดคู่ขี้สูสีถึงดีกาประเภทต่อยกันตู้แตกฉีกทุกความมัน ไปดูทั้งสี่คู่เรียกน้ำย่อยก่อนคู่หนึ่งมินโฮโชตบางแสนลูกครึ่งเกาหลีนะวันนี้ปะทะแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ คู่สองตะวันฉายวีเคเขาใหญ่วันนี้ดวลรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนรองคู่เอกแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามนักชกเสื้อสามารถช่องเจ็ด เป็กปตททองทวีวันนี้ปะทะจอมเก๋าอย่างน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงหนึ่งร้อยสิบสามส่วนคู่เอกขุนเขาหน้าเปื่อยทีเด็ดช้างนครศรีวันนี้ดวลเพชรสยามจอพัทยาหนึ่งร้อยสิบเก้า นี่คือทั้งสี่คู่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมโดย Hongdangsurin วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบก่อนเข้ามวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดเรามาดูมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมบทวิเคราะห์ของหงแดงนะเข้าสามคู่โอ้โหถือว่าเป็นสามคู่ ที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะคู่หนึ่งฟิลผ้าเบรกคอมแพคเจอกับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยร้อยเก้าเรทเปิดมาเนี่ยฟิลต่อ ห้าสี่ ก่อนชกนะเรทเสมอฟิลมวยคู่นี้ขอบอกว่าสนุกมากๆเป็นฟิลนะเดินเบียดเดินชนเตะขาต่อยหมัด ขณะที่เจาะเหล็กตอบโต้โดยการวางแข้งซ้ายสลับขวา วันนี้ยกหนึ่ง สอง สามดูฟิลทำได้ดีกว่านะแล้วก็ ราคาก็ขยับต่อ ขณะที่เจาะเหล็กนะวันนี้ตอบโต้หนักๆแรงๆหมดสามยกสถานการณ์เป็นรองนะเจาะเหล็กยกสี่เจ๊นุ่มนิ่มพี่นกน้อยบอกเดิน ต้องเดินนะเจาะเหล็กเจาะเหล็กออกมาเดินนะวันนี้เดินสาดแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งซ้ายแข้งขวาขณะที่ฟิลวันนี้โอ้เขาบอกว่าต่อยตั้งรับไม่ดีนะหงแดงมองว่าฟิลน่ะเดินน่ะดีแล้วขณะที่ต่อยตั้งรับทำไม่ดี โอ้โหหมดยกสี่เนี่ยเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยยกห้าเจาะเหล็กออกมาเดินต่อนะ แล้วก็ฟรีคิกสาม สาม สี่ ห้าดอกนะสุดท้าย พลิกกลับมาชนะฟิลผ้าเบรกคอมเบรกได้แบบเบียดเบียดนะเฉียดฉิวมากๆโอ้โหบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่เจาะเหล็ก เอฟ ซี หงแดงคงเอออิ่มหมีพีมันมาที่คู่สองนะคู่สองมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันเจอกับจิรวัฒน์สราชภูมิร้อยสองป้องกันแชมป์นะ วันนี้เรทมวยคู่นี้นะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบ่ายสองเรทปิดนะ เปิดเบื้องต้นมนต์พระรามต่อ สิบเอ็ด แปด หลังจากนั้นบ่ายสองก็ปิดยาวเลยนะ เอฟ ซี ปิดยาวจนมาถึงเช้าวันอาทิตย์ชั่งน้ำหนักเสร็จก็ยังไม่เปิดหลังจากนั้นประมาณ สิบโมงนะเรทเปิดเปิดขึ้นมาเป็นมนต์พระรามต่อ สองหนึ่ง มวยคู่นี้ต้องชมมนต์พระรามนะมนต์พระรามเนี่ย ซ้ายหลากหลายมากๆวันนี้โชคดีมีรุกรับนะเดินขู่เดินชนเดินเบียดลูกถีบทำลายจังหวะออกได้ดีลูกหมัดเนี่ยโอ้โหต่อยได้คมขณะที่จิรวัฒน์หน้าเดียวนะวันนี้จิรวัฒน์มีแค่หน้าเดียวมีแค่เข่าวงในไม่มีอาวุธอื่นโอ้วันนี้ สู้มนต์พระรามไม่ได้นะวันนี้ต้องยอมรับว่าจิรวัฒน์สู้มนต์พระรามไม่ได้บทวิเคราะห์ของหงแดงวันนี้ให้อยู่ไปที่จิรวัฒน์มองว่าจิรวัฒน์นาทีนี้แกร่งนะโอ้จิรวัฒน์เนี่ยหลายๆไฟท์ที่ผ่านมาโชว์ skill โชว์ step ไม่เห็นแล้วว่าแกร่งเดินเบียดเดินชนแล้วมวยคู่นี้แปลกมวยไทยเจ็ดสีนะหงแดงอยู่ในวงการมวยมาเนี่ยกว่าสามสิบปีนะ ไม่เคยเห็นมวยไทยเจ็ดสีเรทปิด <laughs> ครั้งนี้นะครั้งแรกนะที่หงแดงเคยเห็นว่าเรทเนี่ย เปิดออกมาแล้วก็ปิดปิดเพราะอะไรไม่ทราบแต่วันนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามนต์พระรามนะวันนี้ ของเขาดีจริงๆวันนี้มนต์พระราม เบียดนะไม่ใช่เบียดชนะแบบขาดลอยเลยวันนี้มองว่าจิรวัฒน์สู้ไม่ได้มวยคู่นี้หงแดงให้อยู่ไปที่จิรวัฒน์ สุดท้ายจิรวัฒน์แพ้ไม่ว่ากันมวยมีแพ้มีชนะหงแดง มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่เข่าในของจิรวัฒน์ ไม่ได้มองไปที่อย่างอื่นมองว่าจิรวัฒน์มีเข่าใน วันนี้เบียดชนเบียดชนมองว่า มนต์พระรามคุมมาเยอะน่าจะมียุบมาเยอะมีย่นแต่สุดท้ายไม่ยุบไม่ย่นโอเคไม่ว่ากัน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีของแดงพลาดไปแล้วหนึ่งคู่มาที่คู่สามคู่สามเพชรเก้าล้าน สิงห์มาวินหรือชื่อใหม่สิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์นะสิงห์มาวินเปลี่ยนประเดิมเลยนะ เอฟ ซี วันนี้เจอกับ ลูกช้างเพชรสมนึกวันนี้ลูกช้างเข้าเวรแทนเพชรเหนือนะเพชรเหนือตองเขาเชียงใหม่ไม่สบายป่วยโอ้มวยคู่นี้ ขนาดลูกช้างมาแทนนะอู้ยังต่อยได้เบียดต่อยได้คู่ขี้อ่ะ โอ้ลูกช้างโชว์ skill ไว้เห็นนะลูกเสียบลูกแทงลูกศอกเนี่ย ทำได้ดีแต่วันนี้ลูกช้างมา ต่ำกว่าพิกัดนะต่ำกว่า weight weight เนี่ย weight มาไม่ดีเลย weight วันนี้ weight weight มา มาขาดนะต่อยร้อยสามสิบสามแล้วมวยมาขาดนะมาแบบไม่ต้องลดวันนี้มาชนเพชรเก้าล้าน ซึ่งเป็นมวยในรายการแล้วก็ทำได้ดีมากๆหมดสามยกเพชรเก้าล้านควันออกหูหรือสิทธิศักดิ์ควันออกหูนะอยู่ไม่ได้แล้วต้องเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนสุดท้ายนะยกสี่เนี่ยเป็นลูกช้างเถียงไม่ออกนะแผ่วปลายเออเหี่ยวปลายนะภาษามวยเรียกเหี่ยวปลายลูกช้างเหี่ยวปลายนะ เหี่ยวปลายให้เห็นเลยยกห้าแม้ว่าจะพยายามออกมาสู้นะออกมาสู้เดินเบียดเดินชนแลกกับ สิทธิศักดิ์ได้แบบสนุก แต่ก็ไม่ทันนะ เอฟ ซี พอยกสี่เนี่ย ยกสี่เนี่ยสิทธิศักดิ์เขาทำได้ดี เขาปล้ำเขาฟัดลูกช้างดิ้นไม่ออกยกห้าแม้จะออกมา ได้เสียวบ้าง แต่ก็ถือว่าไล่ไม่ทันสุดท้าย เพชรเก้าล้านชนะลูกช้าง เพชรสมนึกอีกครั้งหนึ่งย้ำแค้นมวยคนนี้ย้ำแค้นบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ให้อยู่ไปที่เพชรเก้าล้านสุดท้ายเพชรเก้าล้านมาตามนัดเข้าสองคู่นะส่วนคู่เอกวันนี้คู่เอกมาที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เจอคัมแบ็กทีเคยุทธนา เรทเปิดนัก พรเสน่ห์ต่อรองสุดท้ายราคาข้ามไปอยู่คัมแบ็กต่อห้าสี่ สามสองประมาณนั้น เกมการชกคู่นี้สนุกนะ โอ้สนุกมากๆขอบอกว่าแลกเดือดถึงดีกาแล้วได้เป็นคู่ดูเดือดด้วย วันนี้ต้องยอมรับว่า ไอ้เจ้าเมเนี่ยมาดีนะมาใช้ได้เลยโอเคการฟิตซ้อมที่ใต้อาจจะฝนตกแต่การมาเก็บตัวกับพี่ตู่ก็ ทำให้พรเสน่ห์ดูดีขึ้นเยอะเลยวันนี้เสียบแทงนะโอ้โหสู้ สู้นะสู้แบบ หมดยกหมดยกสี่นะต้องชิงดำนะ เอฟ ซี มวยคู่นี้หมดยกสี่ชิงดำนะ comeback ต่อนิดเดียว ต้องมาชิงดำสุดท้ายออกมายกห้าเนี่ย comeback มาปิดเกมนะด้วยการสาดแข้งซ้าย ขณะที่เมย์พยายามเดินอยู่แต่เดินไปเจอแข้งซ้ายเจอเหลี่ยมสองถามทีนะ พรเสน่ห์แพ้แพ้ลงมาวันนี้ต้องยอมรับว่าพรเสน่ห์ชกได้ดี แต่ comeback ทำได้ดีกว่าบทวิเคราะห์ของแดงให้อยู่ไปที่ comeback สุดท้าย comeback ชนะวันนี้ เข้าสามคู่พลาดหนึ่งคู่ไม่เป็นไรขณะที่พลาดนะ มันมีเหตุที่ ต้องทำให้พลาดก็คือเรทนี่แหละวันนี้มันรับลงพรางพอสมควรก็ไม่เป็นไร มวยมีแพ้มีชนะนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมโดยหงแดงนะวันนี้เข้าสามคู่พลาดหนึ่งคู่ไม่เป็นไรบางที เอฟ ซี หงแดงนะบางทีเรื่องเยอะทักเข้ามานู่นนี่นั่นตอบทุกคนนะ หงแดงมองมอง เอฟ ซี เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอธิบาย ตอบคำถามทุกคนหงหงแดงเนี่ยอ่านคำถามอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆทุกคนไม่เป็นไร ถามมาดีก็ตอบดีถามมาไม่ดีก็ตอบดีเพราะหงแดงไม่เคยมอง เอฟ ซี ว่าเป็นศัตรูถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะเข้าถูกก็บังเอาสองข้าง มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีมาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมโดย Hongdangsurin ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่น่าดูอีกนั่นหนึ่งคู่หนึ่งมินโฮโชติบางแสนวันนี้เจอแสงทองน้อยแสงทองค่าแก๊สหนึ่งร้อย หนึ่งปอนด์มินโฮสิบเจ็ดนะลูกครึ่งเกาหลี ชื่อเดิมนี่เพชรพยัคฆ์โชติบางแสนเพชรพยัคฆ์เสือเก้ามวยไทยสามฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะปอเช่ออุดุดรแพ้ภูดาวออโตอาวัน แพ้ศิลาชัยดาบชานกองปราบขณะที่แสงทองน้อยแสงทองค่าแก๊สสิบเจ็ดจากละหารทรายบุรีรัมย์ ชนะสิงห์ทุ่งสงวีเคเขาใหญ่แพ้สไนเปอร์ออุดุดรชนะนอกยกสองเพชรน้ำทิพย์ หนึ่งชัยวัฒน์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะมินโฮนี่ประเภทขาแรกขาลุย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวล่าสุดเนี่ยแพ้ศิลาชัยดาบชามกองปราบโอ้วันนั้นเจอของแข็งนะศิลาชัยเนี่ย ถือว่าเป็นมวยไม่ธรรมดาวันนั้นมินโฮต่อกรได้แล้วก็มีสถานการณ์อยู่ช่วงหนึ่งนะที่มินโฮ มีมีเอ่อเขาเรียกว่ามีเรทมีคะแนนนำอ่ะ มีคะแนนนำศิลาชัยวันนั้นศิลาชัยเผื่อชนะมินโฮได้ก็ต้องลิ้นห้อยนะโอ้โหลิ้นห้อย ลิ้นห้อยพอสมควรวันนั้นมินโฮทำได้ดีมากๆนี่คือมินโฮนะขณะที่แสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สเนี่ยตูตึงจาก บุรีรัมย์นะเป็นมวยประเภท เปิดเกมหน้าแข้งขวาเตะเจาะยางเก่งในก็เหนียวแน่นสรีระรูปร่างดีศอกคมมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่มินโฮนะชอบไปที่เปิดเกมเตะขาต่อยหมัด หัวจิตหัวใจดีมวยคู่นี้ มองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เมื่อต้องชี้ชัดวันนี้ก็ต้องชี้ชัดไปที่มินโฮมวยเปิดเกมขาแรกขาลุยซ้อมอยู่บางแสนนะพี่โชติเอาไปซ้อมอยู่ที่บางแสนเพราะว่าที่บางแสนเนี่ยมีคู่ปล้ำคู่ซ้อม คู่หนึ่งชอบไปที่มินโฮโชติบางแสนชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทยมวยหูตีหมอชิดนะจัดทำเสื้อนะ พิมพ์ลายสวยงามมากๆแจก เอฟ ซี ที่สมัครเข้ามาถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับ เอฟ ซี แฟนมวยหูของตีหมอชิดสมัครเข้ามาได้สมัครมาได้เสื้อพิมพ์ลายสวยงามมากๆมาที่คู่สองคู่สองตะวันฉาย วี เค เขาเขาใหญ่นะตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่เจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มที่เอ็นมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสามตะวันฉายนี่สิบเจ็ดจากอุดรนะขณะที่รุ่งเรืองเล็กนี่สิบแปดจากอุบลตะวันฉายล่าสุดเนี่ย แพ้แสนวริศ เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยแพ้น็อกยกหนึ่งเฟสเอราวันวันชนะไม้สร้างเงินสอยิ่งเจริญการช่างช่องเจ็ด ขณะที่รุ่งเรืองเล็ก ชนะน็อกยกห้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลแพ้เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลสุดท้ายชนะเท่ากำลูกเจ้าพ่อโรงต้ม จังหวะฝีมือนะตะวันฉายเนี่ยตะวันฉายเป็นมวยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาดี สเต็ปการออกอาวุธเนี่ยแน่นอนมากๆเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามไม่ชัวร์ไม่ออกส่วนขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี ถือว่าเป็นมวยฝีมือดีคนหนึ่งขณะที่รุ่งเรืองเล็กเนี่ยรุ่งเรืองเล็กเนี่ย ขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในแกร่ง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยชอบไปที่อาวุธหนักแรงนะนอกได้ในดีเปิดเกมโอ้โหแล้วนาทีนี้นะทีเอ็นมวยไทยของพี่นกน้อยไม่ธรรมดายกคีรีเนี่ยก็วันนั้นอัด ฉลามดำมาส่วนราชเดชก็ โห ไม่ธรรมดาวันนั้น ก็อัดคู่ต่อสู้มาแบบขาดลอยส่วนเจาะเหล็กนะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็อัดฟิล เบียดเบียดไปปลายพลิกกลับมาชนะ ส่วน เด็กดอยนะเด็กดอยก็ไม่ธรรมดาโอ้โหวันนี้ขอบอกว่า ทีเอ็นมวยไทยเนี่ยแน่นอนมากๆชกสี่คู่วินสี่คู่วันนี้รุ่งเรืองเล็ก หงแดงบอกว่ามีโอกาสชนะสูงวันนี้ด้วยอาวุธที่หลากหลายกว่าวันนี้เจอตะวันฉายแม้จะไม่ใช่งานง่าย แต่ก็ไม่เกินเลยที่รุ่งเรืองเล็กจะเบียดเฉือนชนะ มวยคู่สองวันนี้ ให้อยู่ไปที่ รุ่งเรืองเล็กจะเบียดเฉือนชนะตะวันฉายวีเคเขาใหญ่สนุก มาที่คู่สามคู่สามถือว่าเป็นคู่สามที่น่าดู เป็กปตททองทวีเจอกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงหนึ่งร้อยสิบสาม เป็กเนี่ยแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามนะนักชกเสื้อสามารถ สามฟอร์มล่าสุดหรือ เจ็ดแปด ฟอร์มก็ได้ไม่มีแพ้สามฟอร์มล่าสุดนะวันนี้เป็กชนะน็อกยกสี่ยอดนาทีพรุงชัยมวยไทย ได้แชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงสุดท้าย ชนะน็อกยกสี่เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนขณะที่น้องแชมป์ น้องแชมป์เนี่ย ยี่สิบสามจากโคราช ชนะ เพชรเอกเกียรติจำรูนแพ้น็อกยกหนึ่งยอดดอยแก้วสำริดสุดท้ายชนะน็อกยกสองเพชรน้องฟาร์มชอห้าพยัคฆ์ ซ้าย เป็กนะเปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมในเหนียวแน่นในนี่แกร่งมากๆขณะที่น้องแชมป์เนี่ย ชกรุกรับเก่งนะ ซ้ายขวาดีถือว่าเป็นมวยสองกาด ประเภท ล่างสลับบนนะเตะขาต่อยหมัดทำได้ดีส่วนเหลี่ยมนะ เหลี่ยมมวยเนี่ยดีมากๆเป็นมวยอาวุธเยอะหลากหลายอ่ะ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เป็ก วันนี้ชอบไปที่ลูกแกร่งนะ วันนี้มวยคู่นี้ขอบอกว่าเบียดแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่เป็กเป็กเนี่ยแกร่งทั่วแผ่นขาแรกขาลุย ในนี่เหนียวแน่นวันนี้นะถ้าเกิดว่าน้องแชมป์ ดวลในกับเป็กเนี่ยขอบอกว่าเป็นการคิดผิดวันนี้หงแดงบอกว่าน้องแชมป์จะต้องใช้ skill นะ ถีบวางแข้งถีบวางแข้งในไม่ปะทะ ขณะที่เป็กเนี่ยยืนยิ้มไม่ได้วันนี้ต้องเดินเบียดเดินชน วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ในของเป็ก วันนี้ดูว่าแกร่งเบียดเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนวันนี้จะเบียดเฉือนชนะน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมโดย Hongdangsurin มาที่คู่เอกคู่เอกถือว่าเป็นคู่เอกที่น่าดูมากๆฟอร์มสวนกันนะมวยคู่นี้ คู่นี้ฟอร์มสวนกันโดยคู่สิ้นเชิงเลย ทีเดชช้างนครศรีเจอกับเพชรสยามจอพัทยาหนึ่งร้อยสิบเก้า ทีเดชยี่สิบนะจาก ทุ่งสงนครศรีธรรมราชขณะที่เพชรสยามเนี่ย ปีนี้สิบแปดจากกาบเชิงสุรินทร์ทีเด็ดฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะนอกยกสามเวนอมลักกี้บันเทิง ชนะนอกยกสี่เพชรปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์สุดท้ายชนะจอมโหด เจ พี Power ที่ช่องเจ็ดนะ ขณะที่เพชรสยามนะแพ้ เพชรศิลาวออุริชาแพ้นอกยกสามเพชรสังวานสอสมานกาเมนสุดท้ายแพ้เด่นสิทธินายกทวีปตะพง ทีเดชเนี่ยขวานะเข่าในอาชีพเปิดเกมนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดเพชรสยามเนี่ยซ้ายครบเครื่องนะนอกนี่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีเดชนะมองว่าทีเดชนาทีนี้ถือว่า แหลมสุดๆสามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆขณะที่เพชรสยามนะสามฟอร์มล่าสุดนี่สุดเปื่อยวันนี้นะทีเดชวันนี้ถ้าไม่แตกนะไม่พลาดแตกกรรมการจับแพ้แตกวันนี้ทีเดชจะเบียดเฉือนชนะได้ขณะที่เพชรสยามนะเพชรสยามวันนี้ต้องโชว์ skill นะออกแข้งซ้ายจัดๆดักบวกหมัดบวกศอกศอกของเพชรสยามเนี่ยคมมากๆวันนี้ถ้าเพชรสยามทำได้เพชรสยามก็มีโอกาสมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีเด็ดมวยฟอร์มสดฮิตฮอตวันนี้เบียดชนเบียดชนทีจะเดชทีเดชนะจะเบียดเฉือนชนะเพชรสยามจอพัทยาเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมโดย Hongdangsurin ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบนะชอบหนึ่งวันนี้โอ้โหเขาบอกว่าเป็นการชอบที่ค่อนข้างยากพอสมควรชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่เป๊กปตททองวีมองว่า แกร่งทั่วแผ่นวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงเบียดเบียดนี่คือชอบหนึ่งชอบสองชอบไปที่ทีเดชช้างนครศรีวันนี้ขุนเข่าหน้าเปื่อย จะเบียดเฉือนชนะ เพชรสยามจอพัทยาเบียดเบียดนี่คือชอบสองส่วนชอบสามวันนี้ชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยวันนี้มองว่าอาวุธเยอะหลากหลายขาแลกขาลุยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมฝีมืออย่างตะวันฉายวีเคเขาใหญ่เบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่มินโฮโชติบางแสนวันนี้ซื้อไปที่ขาแลกขาลุยเดินเบียดเดินชนหัวจิตหัวใจนี่ดีมากๆวันนี้บินโฮจะเบียดเฉือนชนะแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สสนุกนี่คือชอบสี บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมโดย Hongdangsurin เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มีโฆษณาก็ดูให้ด้วย วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันอวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแหงกันทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ